พี่น้องครับเพิ่นว่าการเดินทางนี่เฮ็ดให้เฮาพ้อเรื่องราวดีๆบ่รู้จักจบจักสิ้นเด้อพี่น้อง การที่ผม ได้มีโอกาสไปอำเภอกุดลังเที่ยเดียวนะครับผมก็ได้อิหยังดีๆมาหลายอย่างนะครับผมที่แน่ๆคือ บ่ว่าแต่ไปกุดลังล่ะพี่น้องไปไสก็สร้างนะครับมันดีเฮ็ดให้เฮาได้มิตรภาพเด้อพี่น้องเด้อ ได้มิตรภาพที่ดีพอมิตรภาพที่ดีแล้ว สิ่งดีๆแนวอื่นมันก็สินำมานะครับผม ครับมื้อนี้ก็มาเรียนทางอำเภอเปื่อยน้อยนะครับพี่น้องโอ้ยมาพ้อ ดงควายงามครับพี่น้อง พ้อดงควายงามอยู่โคกหนองนาโมเดลอันนี้คือควายงามเด้พี่น้อง พี่น้องที่ว่าได้เบ้าก่อนไปไทยมีแต่ควายน้อยคอรอแคเลีย มาให้กันเบิ่งเนาะผู้งนกัน เม่นเข้ามาหลายนะครับเดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งควายใหญ่เด้อพี่น้อง ควายใหญ่แล้วก็ควายงามแล้วก็ เป็นควายที่ ผมคิดว่าพี่น้องเฮาที่เป็นแฟนเพจผมที่อยู่ทางไกลนะครับบ่ว่าจะอยู่เกาหลี อยู่กรุงเทพกรุงไทย อยู่ต่างจังหวัดที่อยากหันมาเลี้ยงควายมื้อนี้ต้องได้มีกำลังใจในการ ก้าวเดินครับพี่น้อง เอาเรื่องเล่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเฮามาพ้อกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมอยู่กับผู้ใดเนาะครับ
อ๋อผมชื่อวิทย์ครับ
ชื่อวิทย์เนาะ
ครับผม
บ้านเฮาอยู่บ้านใดครับนี่
อยู่โนนสว่างครับตำบล
บ้านโนนสว่าง
วังม่วงครับ
ตำบลใดก่อน
วังม่วงครับ
ตำบลวังม่วง
ครับอำเภอเปื่อยน้อย
อำเภอเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นเนาะ
จังหวัดขอนแก่นครับอาจารย์
แม่นี่ได้ไม่ทางใดครับ
โอ้แม่นี่มันเป็นควายเก่าอยู่นี่เหรอครับ
ควายเก่าเรา
เราเก่า
ขอนแก่นเราสารคามเฮานี่เนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
เพราะว่าเปื่อยน้อยมันก็ติดสารคามเด้พี่น้อง
ครับแม่นครับติดหน้าเชือกครับ
<laughs> ติดหน้าเชือกนะครับผม
ติดหน้าเชือกติด
เบิ่งโค่นเขาเล่าแล้วมันคือยังควายเราเก่าสารคามนะพี่น้องแต่ว่าแม่นี่นี่เป็นควาย
ทั้งติดบอระบือ
พี่น้องหาควายอ้างดีๆควายงามๆควายอ้างลึกๆควายอ้วนๆ ดากใหญ่ <laughs> แม่นี่นี่บ่ผิดหวังครับพี่น้อง
ครับอ่างไงครับ
ใหญ่แห้งนะครับผม แล้วพี่น้องที่หาควายสูงๆอยู่นี่มาเห็นควายแม่นี่เห็นควายอยู่คอกนี่พี่น้องสิลืมควายสูงไปเลยนะครับ ควายแม่นี่เอาแต่ว่าจังใดก็ได้มาแล้วจังใดก็สิได้คุยกันแล้วถามว่าสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ140บวกครับอาจารย์
140 บวกเนาะ
ครับ140บวกครับ
เอา140 อันนี้คือเฮาเคยวัดแล้วเนาะครับวัดแล้วเนาะ
42 ได้ประมาณ ครับครับ 40บวก
140บวก ครับพี่น้องเฮาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเรา พุ่น
ครับ
ผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยครับ อัตลักษณ์ควายไทยนะครับผมต้องมีนะครับตาแต้มปีกผีเสื้อแก้มจ้ำข้อสามอ่อง เบิ้งเอิกบักเผาเล่าด้วยไป
ครับ
เอิกบักเผาเล่าเป็นคือยังควายเก้าเจริญนะครับพี่น้องควายพอพันธุ์เก้าเจริญกะ เป็นเอิกบักเผาแบบซี่ละนะครับผมหน้าแข้งกะ มีขนแดงออกมาคืออย่างสี่ควายแม่นี่ก็มีกำไลหาด้านหลังนะครับผมคือกำไลด้านหลังนั่นย่างหน่อยตรงมานี่ก็แม่นี่ก็มานะครับส่วนด้านหน้าก็มาล่างๆแต่ก็ถือว่ามานะครับเราเอิกบักเผาเล่าพี่น้องเบิ้งคุณนะ ข้อสองอ่องนะครับผมอ่องที่สามออก นิดๆนะครับผม มีสามอ่องนะพี่น้องแต่ว่าอ่องที่สามมันสิออกทุกตัวแหละครับมันสิออกแบบมาแบบ ให้เห็นนิดๆนะครับผมแล้วก็มีจอม หาบเงินหาบทองคือกันครับพี่น้อง
ครับสองข้างครับ
นี่สองขางนะครับพลาดไป แต่ว่าหางเราไปเถือกหยังครับ
หางถือไฟใหม่ครับ ไอ้ดังไฟครับ
<laughs>
ผู้เฒ่าดังไฟแล้วมัน
โอ้
ดังไฟให้งัวนะครับมัน
โอ้
ดังไฟให้ควาย
ว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวมันก็ปง
ครับ วันนี้หางมันเลยขาดครับ
ควายเราเคยมีลูกบ่ครับเนี่ย
นี่ครับลูกแบ่งไปแล้วครับ
อ๋อแบ่งไปแล้วตอนนี้เรามีลูกบ่ครับ
ครับ ตอนนี้มัน ขึ้นเพียงนึงเหรอได้ครับมันคล่องว่างอยู่ครับขึ้น
อ๋อ โอ้แต่ว่าบ่ทันได้ใส่เนาะ
บ่อครับอย่างบ้านในเสื่องครับเพราะว่าเสื่องมันก็ขึ้นบ่คักนะครับอาจารย์
เอาคำว่าทับซะเนาะ
ครับครับ
ครับผมเราเคยมีลูกมาจักตัวแล้วครับ
มีลูกมาหาตัวแล้วได้ครับ
หามันว่ากันแม่นทับอีกบัดนี้คือตัวที่หก
ครับ ครับแม่นครับ
แบ่งให้พี่ให้น้องเฮาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้บ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ ผมว่าเปิดไว้ท้องว่าง อยู่15ครับอาจารย์
150,000
ครับ150,000ครับ
เอ้าพี่น้องเฮาอย่าให้ผมลงเพราะ500วิวเด้อ <laughs> นี่ควายใหญ่เบื่อขนาดนี้แล้วปกติไปเปิดนี่บ่ได้เด้พี่น้อง150,000นี่
ครับ
เรื่องโตนี่เพิ่นสิบ่เปิดเด้เพิ่นสิว่าหลังไมค์เด้คันควายเบื่อนี่นะครับผม เรื่องโตเพิ่นสิว่าหลังไมค์แล้วก็ว่าอันนี้150,000นี่โอ้ พี่น้องเฮาได้ของดีเลยเด้นี่คือควายอ่างใหญ่อ่างลึกแห้งอีหลีเด้พี่น้องเป็นควายแบบ โอ้ย นี่อ้วนเต็ม เคียงเลยนะครับไปใส่พอใหญ่ๆพอดีๆไว้นี่ ได้ลูกออกมาใหญ่เลยครับ โอ้ยมีแฟนเพจมา ล่อเบื้องปั่นไทยถ้ำครับพี่น้องปั่นไทยหนังครับมื้อนี้ แต่ว่าเราเป็นควายเราเก่าขอนแก่นสารคามนี่เนาะครับเนาะเพราะว่าโค่นเขาเราเป็นควายโค่นเขาควายเราเก่าด้วยพี่น้องเป็นโค่นเขา
ครับ ครับแม่นครับแม่นครับเป็นต้อง ครับ
อุ้มบาทนะครับผมแต่ว่าเราสิมีอายุแล้วเราสิ ประมาณ5 ปีเนาะ5-6 ปีเนาะโอ้ว่าแมนได้ลูกประมาณ5 ตัว
ครับหาตัวครับอาจารย์
5 ตัวแล้วก็เป็นลูกตัวที่6เด้อพี่น้องกันไปทับอีกพี่น้องผมแนะนำไปใส่พอ
ครับผม
คือไปใส่พอใหญ่ก็คือได้ของใหญ่เลยครับพี่น้องได้ควายเกรด
ครับ
F3 เลยครับ
พอดี
150,000เนาะครับ150,000คุยได้บ่ดิ
คุยได้อยู่ครับอาจารย์
คุยได้เนาะ
ครับพอดีผมบ่มีกล้วยไปปลูกจับสัตว์นะครับ
อ๋อครับผม
มันขึ้น บ่คักจังซี่นะครับ
อ๋อคันเฮามีควายผูอยู่ในฝูงนี่เฮาจับสัตว์เฮาก็สิ
แม่นครับมันจะจับสัตว์แม่นนะครับอาจารย์
โอ้โอเคครับผมป๊าดพี่น้องเฮาเดี๋ยวให้เบิ่งด้านหน้าเรานะแต่ว่าเรา คือส่งเตือนผมแท้เลยโอ้ยคนรอมาป่านนี้ยังเตือนเว้ย <laughs> นี่ครับมีกำไรด้านหลังแล้วก็โอ้แม่ใหญ่แห้งอีหลีเด้อพี่น้องเฮา ผู้ใดได้แม่เบอร์นี้ไปเริ่มต้นนี่สุดยอดเลยนะครับ150,000เนาะครับ อ๋อโอเคครับผมราคาห้องเด้อพี่น้อง150,000นี่แม่นางเอกครับพี่น้องอันนี้ใบเพิ่นบ่ครับ
ครับผมอันนี้ใบผสมครับ
โอ้ใส่ปลาเก่าจะเลื่อนไว้เพื่อพี่น้องเฮานี่
ตัวนี้ท้องนะครับอาจารย์เพราะว่าผมเศร้าเบิ่งแล้วครับ
เศร้าเบิ่งแล้วเห็นบ่ครับ
ครับผม
26 เมษายน 2564 กำหนดคลอด 9 มีนา 65 เดือนนี้เดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา4 เดือนกว่าเนาะ
ครับผมที่เดือนกว่าครับ
ประมาณ 4 เดือนกว่านะครับใส่ปลาเก่าจะเลื่อน
ครับผม
ป๊าดควายแม่นี่หังคักแห้งครับ โอ้ควักนี่บ่นี่เห็นว่าพี่น้องเฮาข้อสามอ่อง นี่ครับข้อสามอ่องครับ ข้อสามอ่องเอิกบักเผาตัวนี้กำไลเก่าด้านหลังกำไลหาด้านหน้าครับ ตาแต้มแก้มจ้ำตามแบบฉบับควายไทยครับ ผีเสื้อเขาเต็มวงตาแล้วก็เราก็สิเป็นควายเล่าเก่าคือกันเนาะครับพอเบิ่งโค่นเขาเราเป็นโค่นเขาควายใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับแม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
โค่นเขาควายใหญ่เขาอุ้มบาทวงเขาอุ้มบาทเราเคยได้ลูกจักตัวไปครับนี่
ได้ลูกนี่ มา3ตัวครับ
สามตัวนี่ตัวที่สี่บ่นี่
ครับแม่นครับ
โอ้เอา ปาดพุ่นครับนี่คือข้อสามอ่องออกชัดเจนเลยนะครับพี่น้องผมจับได้บ่เฮ้ย
ได้อยู่ครับ
หลามาลูกมาโอ้จับได้นะครับพุ่นปีกผีเสื้อเรานะครับผม <laughs> บ่เคยมีคนมายามจักเทื่อบ่ เคยมีคนมายามจักเทื่อนะครับ ก็คือท้องแล้ว4 เดือนกว่าเด้อพี่น้องใส่ปลาเก่าจะเลื่อนไว้นะครับ แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมห้องไว้20นะครับอาจารย์
20ถ้วนเนาะ
ครับ20 ส่วน
20 คุยได้บ่ครับ
คุยได้อยู่ครับคุยได้เล็กน้อยครับ
คุยได้คือเก่าเนาะ พี่น้องเพิ่นเป็นควายใหญ่อีหลีเด้ครับ จังโตแม่นั่นผมก็ว่าใหญ่แล้วมาแม่นี่หังไปกันก็นี่อีกสูง สิสูงกว่าแม่นั่นอยู่เด้เนาะ
สูสีกันครับ
สูสีเนาะ140บวกเด้อพี่น้องเด้อ
สูสีอยู่ครับ
โอ้ยมาส่งเตือนแถเนาะบัดนี้เนาะแม่เอ้ยนี่นะครับวงเขาอุ้มบาทเล่าเด้อพี่น้อง นี่ถือว่าเป็นควายใหญ่เลยนะครับ200,000กับพี่น้องใส่เก่าจะเลื่อนไว้ก็สมเหตุสมผลนะครับผมแถมควายเบื่อขนาดนี้นี่ตามที่ผมไปเปิดเพิ่นบ่เปิดเด้อ200,000นี่ อ่างใหญ่อ่างลึกแห้งนะครับหุ่นเอิกบักเผาไหม คุณล่ะ โอ้คันควายเบอร์นี่ครับพี่น้องเฮาเปิด200,000ผมถือว่าพี่น้อง น่ารุ่นมากๆนะครับผมสำหรับผู้ มีเงินมีคำมาได้เมืองนอกเด้อพี่น้องหรือว่าไทบ้านเฮากะ มีเงินอยู่ดอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเฮาคนอีสานนี่เงินไหลอยู่แล้ว <laughs> ต้องห่วง อ่างใหญ่อ่างลึกมากๆเลยครับแม่นี่เต็มนะครับผมพูดล่ะจับไว้จังซั่นล่ะผู้เบา โอ้ยท่านี่หังคักแฮงครับ โอ้แต่ว่าเราส่งเตือนเนาะ
ครับ
บ่เคยมีคนมายามคอกที่ใดดอก200,000คุยกันได้เด้อพี่น้องคันได้ควายเบอร์นี่นี่ผมว่าคุ้มค่าครับ
เดือนครับ
ถึงแม้ว่าเราที่บ่ทันได้เป็นโคมแต่ว่าเราใส่เก่าจะเลื่อนไว้ผมถือว่าโอเคใส่ได้เลยนะครับแม่นี่
ประกันท้องครับ
ประกันท้องพร้อมตรวจแล้วพร้อมมันบ่ครับ
ตรวจแล้วครับเศร้าแล้วครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
เศร้าอื่นแล้วครับ
นี่คือควายงามควายใหญ่ ตามแบบฉบับควายไทยแท้เลยเด้อพี่น้องเด้อ หายากนะครับผมไปถ่ายมาหลายคอกแล้วผมก็ เฮาก็สิพ้อนี่แหละครับแบบสิ สุดๆเลยเดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อน หางเราก็ยาวนะครับเรา คือบ่ให้เข้าด้านหลังแน่นอนเฮ้อ โอ้ยเตือนย่านแฮง ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องผู้มีวิชามีมนต์คาถาก็ ลองมาจับเอาอยู่คอกเบิ่งก็ได้ครับลังหาเรานิ่งก็นี่แต่ว่าผมเราบ่ให้ผมเข้าเลย
น้องผมบ่ไฟได้ครับนี่ถ้าพ่อจับครับ
<laughs> โอ้เนาะ20เนาะครับ
ครับผม
เอาโอเคครับผม เอามาเบิ่งแม่นี่ครับพี่น้องเฮา อันนี้แม่นี่โคมเนาะครับเนี่ย
ครับแม่นี่ผมแม่
ลูกทางใดครับเนี่ย
ลูกไอ้ทับ ของไอ้พ่อบ้านนี่แหละครับ
โอ้
พ่ออยู่บ้านครับ
พ่อบ้านเบิ่งพี่น้องกำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าได้อีนางหน่อยนี่
มาหลงมา
พุ่นมีขวัญสองทาง ผู้คนเพิ่นก็ว่าขวัญสองทางผู้คนผมไปหาเบิ่งในข้อมูลในเว็บไซต์ก็ว่าขวัญพญากลางจ้อง จักสิเสียผู้ใดล่ะพี่น้องแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับเอาเป็นว่า
ครับ
ควายทุกตัวมันควรจะมีขวัญล่ะครับพี่น้องคันบ่มีถือเป็นเรื่องผิดปกตินะครับแม่นี่เขาอุ้มบาดโค่นเขาใหญ่ครับ เป็นควายใหญ่พันธุ์แท้ เกรด F2 เด้อพี่น้องตัวนี้ก็ที่ สูงกว่าหมู่อยู่เด้เนาะ
ครับก็สูสีกันเหมือนชูโตนะครับอาจารย์ครับ
สูสีกันเนาะ 140 ขึ้นคือกันเนาะครับ
ครับครับ
แม่นี่มีขวัญอยู่โหนกหนานะครับผมตามที่ผมไปค้นคือขวัญพญากลางจ้อง แต่ว่าพี่น้องเฮาวงคนมันก็บอกว่าขวัญสองทางนะครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับ ขวัญอันใดก็อันนั้นละพี่น้อง ขวัญสองทางขวัญหยังก็ตามนั่นละนะครับผมเอาเป็นว่า ควายมีขวัญนั่นแหละครับพี่น้องถูกต้องแล้ว ก็กำไรเก้าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าทั้งแม่ทั้งลูกครับบัดนี้เพิ่นมีหยังในท้องบ่ครับ
อ๋อมีอยู่ครับผมผสมโตไว้แล้วครับ
ผสมพอทางไหนครับ
พอของ หมอวิทย์กับอยู่ไอ้สองห้องครับ
โอ้ หมอวิทย์หนองสองห้อง
ครับเพิ่นโค้มโตนะครับ
ที่เพิ่นมีควายประกวดตัวบักงามๆมันสายบัก
ครับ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 แมนครับสายใบยกครับ
ใบยกน่ะโอ
ครับแมนครับเป็น
้ใส่พอนั่นแม่นบ่ครับ
ครับครับเป็นลูกใบยกครับ
โอ้ได้หลานใบยกเด้อพี่น้องเฮาอยู่ทางในเด้อ
ครับ
อันนั้นก็ลูกเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นพ่อบ้านมาเนาะแต่ว่าทางในจักเดือนแล้วครับลูกใบยกนี่เอ้ยหลานใบยกนี่
ครับ ไอ้ผสมวันที่ 23มีนาไหมครับ
23 มีนา 64เนี่ย
ครับ ครับครับ
ประมาณ5 เดือนครับพี่น้อง
ครับครับ อันนี้ก็เศร้าแล้วคือกันครับ
เศร้าแล้วผ่านแล้วคือกันเนาะ
ครับผ่านแล้วครับ
ตัวนี้ก็ผีเสื้อเขาเต็มวงตาคือกันครับพี่น้อง
มีลูกครับ
ปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาก็มีขวัญผาดเงินผาดทองคือกันนะครับ เอิกบักพร้าวเราก็ใหญ่คือกันครับพี่น้อง
ครับ
ตามแบบฉบับควายไทย
ลูกสองครับในท้องครับ
เลย อ๋อลูกตัวที่สอง
ครับครับ
เดี๋ยวเบิ้งอีนางหน่อยนี่ก่อน โอ้ยอีนางหน่อยนี่แม่พี่น้องเฮา พุ่นล่ะมาดูลูกมา นี่มาเดี๋ยว นี่ก็บ่ขี้ไล่เด้อพี่น้องเฮาลูกสาวเพิ่นนี่
ครับลูกสาวครับ
สองได้สามเด้อพี่น้องโคมนี่แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาเท่าใดครับ
ผมนี่ผม
ป้าเดี๋ยวเบิ้งขวัญก่อนครับพุ่นล่ะมีขวัญตกสวงขวัญหาบเงินหาบทองคือกันเด้อพี่น้องตัวน้อยๆนี่
แบ่งอยู่ ครับตัวน้อยขนไหลด้วยครับอาจารย์
นี่ขวัญแล้วก็ขวัญสองทางอยู่หน้าอีกนะครับ
ครับแม่นครับ
โอ้งามงามพี่น้องเฮานางน้อยตัวนี้แต่ว่าคือส่งเตือนให้เนาะ <laughs> ถือกินในห้อยน้ำผมที่ใดคือ แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมแบ่งอยู่17ครับ170,000นะครับ
170,000เนาะ
ครับผม
คุยได้คือเก่าเนาะครับ
คุยได้อยู่ครับ
โอ้พี่น้องเฮา บ่หนักเด้อพี่น้องเปิดมาสามแม่นี่สองแม่กับอีกโคมหนึ่งนี่ ยังพันได้ถึงสองจักโอมีสองเดี๋ยวแต่ว่ามันสมเหตุสมผลนะครับพี่น้องว่าแม่นั่นเป็นไส้เก่าเจริญ
ครับ
ส่วนแม่นี่เปิด17นี่ได้ลูกแม่แล้วก็ได้
สามหัวใจครับ
หลานใบยกนะครับผมได้ คือพอที่ทับนี่เป็นลูกใบยก
ครับ
มันนี้ก็สิได้หลานใบยกนะครับพี่น้องแถมมีนางน้อยนั่น
ครับ
สูงสิซ้ำแม่หรอแม่ครับประมาณจักเดือนแล้วเนอะ
ค่อยอยู่มัน7 เดือนครับตอนนี้
7 เดือนเนาะ
ครับ
พอมันแม่มันผสมมันก็สิอยู่ประมาณ2 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับแม่นครับ
นี่ผมไปเบิ่งพุ่นละครับ
7 เดือนที่เขา8 เดือนแล้วครับอาจารย์
โอ้ยงามแห้งนะครับพี่น้องควาย เขาก็ดีครับพี่น้องพ่อขี่ไล่เด้ของหมอวิทย์นะครับ เรามีควายสายประกวดเด้อพี่น้องหมอวิทย์หนองสองห้องเด้อ ลูกใบยกตัวนั้นเราเดินสายประกวดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไหนผมยังสิเข่าไทยได้ ไทยดีนะพี่น้องเฮา นี่นะครับไทยเพิ่นครับพี่น้องเฮานี่หางยาวดีนะครับผม โอ้ยนางหน่อยนี่แหม่
กำลังมึนครับ
ครับผม17เนาะ
ครับผมอันนี้
คุยกันได้เนาะครับ 17อ๋อโอเคครับ
17คุยกันได้ครับ ก็อยาก แนะนำว่าคนใส่แรงงานนะครับอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับกลับมาอยู่บ้านนะครับ
ครับผม ครับ
ผมว่า มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่บ้านสบายใจดีครับ
ครับผม
ครับผมชีวิตอยู่บ้านนอกก็สิ บ่ได้หรูหราปานใดครับแต่มันอยู่ได้ครับมันอยู่ได้อยู่สบายสบายครับ
ครับผม ครับผม ครับผมตอนนี้เขาเฮ็ดที่หยังครับตอนนี้
ตอนนี้ผม เลี้ยงควายครับหลักๆก็คือเลี้ยงควายเลี้ยงไก่ชนครับ
เลี้ยง อ๋อมีไก่ชนพร้อมนะครับผม
หลักๆของผมเลยครับแม่นครับ
แล้วก็ทำนาเนาะ
ครับทำหน้าทำสวนนี่แหละครับสวนม่วงนี่แหละครับ
ครับผม บัดนี้เขาเลี้ยงควายด่วนไปครับ
เลี้ยงควายนี่ เลี้ยงพอเลี้ยงมาตะโดนแล้วครับ
อ๋อครับผม
ครับผมก็ของก็ลาออกจากงานมาวังปีใหม่เนี่ยครับ
อ๋อแล้วเขาก็มาสืบทอดปณิธานต่อเนาะ
กลับมาเลี้ยงน้ำกันนี่แหละครับ
ครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะผู้อยู่ทางไกลนะ
ครับ
ที่เป็นแฟนเพจของผมเบ้าก่อนฮักนะครับก็ ถามเขามาหลายอยากหาควายราคาเบาๆราคาที่ไปได้พ่อไปได้ผมถือว่า3แม่2แม่กับ1โคมอยู่นี่ผมถือว่าพี่น้องเฮาไปได้ครับ มีแต่แม่อ่างใหญ่ๆนะครับผมเห็นแล้วผมยังประทับใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็บ่ได้เปิดหนักกระดอกกระเดียเด้อพี่น้อง
ครับ
จังแม่ลูกเก้าเจริญนี่ก็ ผมถือว่าเปิดพอดีครับเพราะว่าลูกเพิ่นในท้องเป็นลูกเก้าเจริญ แล้วแม่เรานี่อ่างใหญ่มากๆลูกเก้าเจริญตัวอยู่ในท้องนี่ออกมานี่ จังได้ก็เป็นควายเกียรติ F3 ครับ เอาฝากสถานที่บ้านเฮาอีกจักน้อยหนึ่งครับ
ครับผมไอ้ที่ตั้งของผมนี่ก็คือบ้านโนนสว่างนะครับตำบลวังม่วงอำเภอเปือยน้อยครับจังหวัดขอนแก่น
บ้านโนนสว่าง เบอร์โทรครับ
64ครับ
064
076ครับ
076
5686ครับ
5686
ครับผม
เบ้าวิทย์เนาะ
ซื้อวิทย์ครับ
ครับผมก็เป็น เกษตรกรสายไม้ล่าสุดของช่องผมเลยพี่น้องก็ฝากไว้ในอกอ้อมอกอ้อมใจเด้อเรามีควายงามอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นควายงามเลยให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปพิจารณาแล้วก็ โทรมาคุยกันได้เนาะราคาก็ คุยกันนะครับพี่น้องเฮาก็บ่เอาจุดปุดดอกเนาะ
ครับ
เอามีหยังก็
คุยกันได้ครับอาจารย์
โอกาสหน้าเฮาก็มาพ้อกันใหม่นะครับผมมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะบ่าววิทย์เนาะ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ